บรรยากาศล่าสุดที่สภ.เมืองนนทบุรีตำรวจแจ้งข้อหากับบุคคลบนเรือเพิ่มขณะที่จ๊อบได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนแล้วอยู่ระหว่างเข้ารับทราบข้อกล่าวหาก่อนจะมีแถลงรองผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีจะออกมาชี้แจงความคืบหน้าคดีบรรยากาศที่หน้าสภ.เมืองนนทบุรีภายหลังทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของนางพนิดามารดาของนักแสดงสาวแตงโมนิดาออกมาเปิดเผยว่าวันนี้นายนิทัศน์ กิรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบจะเดินทางเข้ามาที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดทำลายหลักฐานและนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกติกผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนในข้อหาให้การเท็จด้วยเช่นกันสำหรับ5คนบนเรือขณะนี้ถูกแจ้งข้อหาแตกต่างกันไปประกอบด้วย 1. ป.ตนุพลเลิศทวีวิทย์ถูกดำเนินคดีในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายฝ่าฝืนใช้เรือที่มิได้รับอนุญาตใช้เรือที่ใบอนุญาตใช้เรือหมดอายุป.อาญามาตรา 137 ให้การเท็จทำลายหลักฐานมาตรา 184 2. โรเบิร์ตหรือไพบูลย์ตีกาญจนานันท์ถูกดำเนินคดีในข้อหาเดียวกับป.ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทำลายหลักฐานมาตรา 184 ฝ่าฝืนใช้เรือที่มิได้รับอนุญาตใช้เรือที่ใบอนุญาตใช้เรือหมดอายุ 3. แซนหรือวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ถูกดำเนินคดีตามหมายจับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 4. จ๊อบหรือนิทัศน์ กิรติสุทธิสาธรเดินทางเข้ารับทราบข้อหาตามหมายเรียกในข้อหา ทำลายหลักฐานและพรบเดินเรือมาตรา 119 ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงน้ำ 5. กระติก อิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์เพื่อนสนิทแตงโมและเป็นผู้จัดการส่วนตัวเดินทางเข้ารับทราบข้อหาตามหมายเรียกในข้อหาให้การเท็จต่อมาจ๊อบนิทัศน์พร้อมทนายความเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อรับทราบข้อหาตามปวิอาญามาตรา 184 ฐานทำลายหลักฐานและพรบเรือมาตรา 119 ห้ามทิ้งสิ่งปฏิกูลลงน้ำโดยจ๊อบนิทัศน์เดินลงจากรถด้วยสีหน้าสบายไม่มีความเครียดทางสื่อมวลชนพยายามสอบถามว่าปฏิเสธข้อกล่าวหาหรือไม่แต่กลับตอบเพียงสั้นๆว่ายังไม่ทราบว่าจะถูกแจ้งข้อหาใดขอเข้าพบตำรวจก่อน